เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่หญิงนะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ สัญลักษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วก็ไอเทมนะคะว่ามีอันไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แบบแรกนะคะ ด้านความสัมพันธ์เลยนะคะด้านบนนะคะจะเป็นแบบเดิมนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ความสัมพันธ์นะคะจะเป็นแบบใหม่อ่ะเรียกได้ว่าปรับสัญลักษณ์แค่นี้พอนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ มาในส่วนไอเทมนะคะ ชิ้นแรกนะคะ Shield of Rod ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนที่2นะคะก็จะเป็นถุงมือของเราก็จะมีลักษณะนะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นที่3นะคะ ในส่วนของดาบแดงของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนชิ้นถัดมานะคะ ก็จะเป็น รองเท้าวิ่งไวนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของของซับนะคะ ชิ้นที่2นะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนประกอบนะคะของ boomstick อันเล็กก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของโลมมิ่งชิ้นเล็กนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย อันถัดมานะคะก็จะเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะไม่ใช่เจาะเกาะชิ้นเล็กสิแบบเป็นส่วนผสมประมาณนี้ค่ะ อันถัดมานะคะก็จะเป็นคาถาสโลนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเกาะเกิดก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และถ้าเอามาเปรียบเทียบกันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ ในส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบใหม่ โอเคค่ะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับการอัปเดตนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า บ๊ายบาย